สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาหาทำคลิปกันหลังจากที่เรากลับมาจาก บ้านพ่อแม่ผมเนาะ ก็วันนี้จะทำเรื่องอะไรดี
อืม
เดี๋ยวหาทำเรื่องอะไรดี
มีน่าสนใจอยู่พี่
อะไร
หลังจากที่เราลงรูป
รูปอะไร
รูปพี่ คนก็ทักกันมาอย่างล้นหลามว่า
อ่า
อ้วน
แล้ว
งั้นเรามาหาออกกำลังกายกันดีกว่าไหม แน่แน่แน่พูดไม่ทันขาดคำเนี่ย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  อ้วน
มันวะ
อ้วน น่ะน่ะอ้วน
เออก็ได้
อืม
อยากออกกำลังกายใช่ไหม
อืม
รอแป๊บ นี่เลย
อะไร โอ้โห โอ้โห ให้ใคร
ใครก็ได้มัน ถ้าฉันก็มันก็จะกลายเป็นการทำร้ายผู้หญิง เอ่อเป็นหน้าตัวเมียฉันไม่เอาให้เธอ แล้วเดี๋ยวฉันเป็นคู่ซ้อมให้
เอ้า แล้วไหนคนทักเธออ้วนแล้วทำไมกลายเป็นฉันที่เป็นคนออกกำลังกายอ่ะ
เอ้ยคู่ คู่ซ้อมก็หายได้เหมือนกันก็เธอเธอเป็นคนหาเรื่องมาก็เพราะฉะนั้นก็เป็นเธอแล้วกันมาเอาเลยดีกว่า
เอ้า
เอาเลย ไปด้วย เข้าไปเข้าไปแล้วกำให้ได้ กำให้ได้ จะปากกัดเลยก็ได้กัดตรงนี้แล้วก็ดึงเข้าไป
ดึงให้หน่อย
แล้วเนี่ยเธอก็ดันเข้ามาสิฝืนดิ โอเคได้แล้วมากำกำกำแน่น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 
ได้แค่นี้แน่นแล้ว
มันแน่นอีกอ่ะมาต่อยซ้ายขวาต่อยขวาเข้านี้ อ่ะซ้ายเข้านี้อ่ะขวาเข้านี้อ่ะซ้ายเข้านี้ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง นั่ง นั่งพ่อไม่ได้ตีกัน
ซ้อมมวยลูกซ้อมมวย
พ่อไม่ได้ตีกันออกกำลังกายให้แม่เขา เดี๋ยวเราค่อยออกกำลังกายเนาะ
อ่า อ่า โอ้
ก็ ก็นี่แหละก็จะเป็นความยากลำบากของการออกกำลังกาย เอามาซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะ มีจังหวะหน่อยดิ
อ๋อโยกโยกอย่างเงี้ย
จังหวะอ่ะ เออจังหวะจังหวะหนึ่งโอเคมีจังหวะโยกหน่อยอย่างนี้
อ๋อ
ต่อยหนึ่งสองอ่ะเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
มาเอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย ต้องมีจังหวะ
จังหวะอย่างนี้นี่นี่นี่เขาบิด หนึ่ง สอง สามเขาจะเตะนี่มีแรงได้ไง
อ่า อ่า
มันจะมีมันจะมีแรงได้ยังไง เตะแบบเตะแบบคนมีแรงหน่อย
มันลืมไปแล้วอะวิธีการอะ
ก็วิธีการเตะก็เตะเตะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเตะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตะ เตะเออ แม่มึงก็เตะกู เอามา เออมึงมาสักหน่อยดิ มาเตะ เอามาเตะ เตะดีๆจะสแนปทำไมล่ะ เตะเต็มตีนน่ะเต็มเท้าอ่ะ หลังเท้าเนี่ยเอาให้เตะเตะเตะมาเต็มเต็ม
โอ้ เฮ้ย
ไม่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 สแนปเตะเลย เอาพอเลิกทางนั้นเลิก เลิก
เออ
เลิกเลิกเลิกพังพัง อุปกรณ์กูพังหมด เดี๋ยวกูต่อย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 เลย เดี๋ยวต่อยต่อยต่อยนะ เดี๋ยวกูต่อยต่อยต่อยเลย จะเอาเหรอเอาใช่ไหม อืมเอาเหรอ อืม เดี๋ยวต่อยต่อยต่อยนะต่อย โอเคไม่ต่อยไม่ต่อยนอนงั้นนอนนอน นอนไม่ต้องมานอนอยู่ตรงนี้เราอะ นอน นอน
บ่นนะยังบ่น
นอนลงไป
บ่นบ่น
ซุยเหรอ
ก็มันบ่นอะ
นอนนอนเอาไป